ตื่นเต้นแทนลูกสาวแม่ชมพ่อน็อตจ่อลืมตาดูโลกแล้ว กรี๊ดหนักมากเหมือนอุ้มท้องมาเอง เมื่อแอดมินของแม่ชมพู่อารยา โพสต์ไอจีสตอรี่เป็นข้อความสั้นๆว่า น้องจะมาแล้วค่ะ พร้อมภาพป้ายกรุณางดน้ำและอาหาร แสดงว่าคุณแม่แฟชั่นสายนิต้าเตรียมตัวคลอดลูกสาวตัวน้อยแล้วแน่นอนค่ะ